ให้เขาสอนเขาแอดไม่ได้เพราะว่ามันเป็น
หกศูนย์ศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์สี่คือนี้
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งใช่แล้วก็
หารด้วย
เป็น
ทั้งหมดอะ
ใช่ครับ
ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด
ไม่ต้องปรับก็ทำได้เลย
ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า
อืม
ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด อืม การคิด success rate ก็คือ success หารด้วย attempt ทั้งหมด ก็คือ success rate ถูกไหมอ่า ส่วน attempt ตรงนี้มันคือการรวม ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ทั้งหมดอ่ะ อันนี้มันคือทั้งหมด อืม นี่อันนี้คือนี้ อืม ก็คือ success rate ตรงนี้ อืม กราฟมันก็เลยพอตเป็นแบบนี้ กราฟมันก็เลยเป็นแบบนี้ ก็คือ success rate ใช่ป่ะ แล้วดูจำนวนทั้งหมดที่ขอใช้ใช้ อืม ประมาณนี้ เราต้องดู attempt ด้วย เพราะว่าสมมติ เอ พี ซี เราปรับไป แล้ว attempt มันลดลง แสดงว่าอาจจะเกิดความผิดปกติบางอย่าง เช่น เช่นอะไรที่ทำให้ attempt หายไป แบบมันปรับทิวมากหรือน้อย สมมติ สมมติทิว จูน coverage ถ้า attempt ลดลง หมายความว่าเราปรับทิวกดลงเยอะๆ หรือหงายขึ้น attempt มันหายอ่ะ
ลดลงเหรอ
อ่า ลดลงใช่ป่ะ ถ้ามันทำให้ ถ้าเราเห็นจากตรงเนี้ย เราก็จะต้องไปดูแล้วว่า attempt หาย user หาย coverage หาย ไม่ดีถูกไหม เออ คราวนี้เราก็อาจจะต้องกลับไปเช็คต่อว่า หายเพราะมีบางเซลล์ที่ถูกทิวมากเกินไปหรือเปล่า อืม เราก็ต้อง เราจะได้ไปไปเช็คไง อืม เนี่ยคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องมา monitor performance หลังจากที่เราทำเสร็จ เราจะได้รู้ว่ามันมีอะไรผิดปกติ หรือมีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นหรือเปล่า อืม จากพวก performance พวกนี้แหละค่ะ อืม ประมาณนี้ ก็อยากรู้ว่าอะไรคิดยังไงก็ไปดูใน เค พี ไอ counter มันก็จะบอกว่าค่าพวกนี้มาจากไหน คราวนี้มันบอกว่าคิดยังไงถูกไหม ค่าเนี่ยคิดยังไง success rate อะ เวลาที่เราไปอ่าน doc อะ
อ้าวมีใครพูดหรือยังเนี่ย
ผมก็ให้มาบอกว่า ก็ผมก็แอดเพิ่ม